สวัสดีจ้า แต่ละมื้อแต่ละวันแต่ละเวลาเนาะจ้ะทุกคนก็ไม่รู้จะทำเมนูอะไร ทางบ้านก็จะประมาณนี้แหละจ้ะ ไม่ทอดไก่ก็ทอดหมู ไม่ย่างหมูก็ย่างไก่ บางทีก็ต้มจืดทำก๋วยเตี๋ยวมั่ง เพราะว่าแกงเขียวหวานแกงทำขนมจีนทำอะไรต่างๆเนี่ย ลูกๆเขาไม่กินจ้ะ จะกินแต่แบบนี้นะจ้ะ นี่ก็ปรุงเครื่องตามที่แต่ละบ้านเนาะไม่รู้จะปรุงเหมือนกันหรือเปล่า ทางบ้านป้าวันก็จะปรุงก็จะใส่ผงเจชูหน่อยนึงแล้วก็น้ำตาลน้ำตาลมะพร้าว น้ำมันหอย แล้วก็ซีอิ๊วขาว พริกไทย แล้วก็ใส่ซอสพริกนะจ๊ะทุกคนเพิ่มสีสันนะเพิ่มสีสัน อันนี้ย่างเอาจ้ะย่างเอา ก็ปรุงรสประมาณนี้นะจ๊ะแล้วก็มีแบบแตะชิมนิดๆเนาะให้รู้รสชาติออกเค็มหวาน ออกรสชาติเค็มหวานมันก็จะออกมา เวลาสุกแล้วอ่ะมันก็จะพอดีรสชาติก็จะอร่อยดีจ้ะมันก็จะมีน้ำหน่อยๆเวลาเราย่างเนี่ยจ้ะแต่น้ำแห้งมันก็สุกพอดี เริ่มแห้งแล้วจ้ะกลับด้านแล้ว เริ่มแห้งแล้วสุก นี่แหละจ้ะหน้าตาไก่ย่างของเราไปทานข้าวกับหลานสาวจ้ะหลานสาวบอกหิวข้าวแล้วจ้ะป้าจ้าเอามาให้ นางก็แกะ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 ก่อนนะจ๊ะแกะแกะเนื้อออกให้หมดจากกระดูกแล้วก็ถึงจะกิน แกะไปเรื่อยๆทีก็พอดีป้าว่างก็มาแกะช่วย แกะช่วยอีก พอแกะเสร็จแล้วเขาก็จะคลุกคลุกกับข้าวแล้วก็จะกินอย่างนี้แหละจ้ะน่าอร่อยไหมเห็นน้องมินมินกินแล้วน่าอร่อยไหมจ๊ะทุกคน ลูกชายยังไม่ตื่นหลานสาวกินก่อน อันนี้คือช่วงเช้านะจ๊ะช่วงเช้า แต่ละวัน เมนูอย่างนี้แหละจ้ะไม่ปิ้งไม่ย่างก็ทอด ประมาณนี้แหละจ้ะเด็กลูกหลานที่บ้านเขาไม่กินผักนะไม่รู้จะทำยังไงเนาะคือไม่กินผัก กินน่าอร่อยมากเลยจ้ะหลานสาว <laughs> นางชอบชอบ เวลาย่างไก่ทอดไก่ให้กินชอบกิน บางทีก็เอาคอหมูย่างมาย่างก็หมักแบบนี้แหละจ้ะหมักหมักหมักเหมือนกันแล้วก็เอามาย่างอย่างนี้แหละประมาณนี้แหละจ้ะไม่รู้แต่ละบ้านเนาะก็แล้วแต่ว่าใครจะสูตรของใครของบ้านใครบ้านมันเนาะจ้ะเนาะขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชม ขอบคุณผู้สนับสนุน เจอกันใหม่จ้า บ๊ายบาย